สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องคารีวิววันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถรุ่นที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในปี 2026 นั่นก็คือ John Deere SUV 350 รถ SUV แนวใหม่ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งแบบสายลุยเข้ากับความสะดวกสบายและเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างน่าสนใจ รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางแบบออฟโรดอย่างแท้จริง ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกไปจนถึงสมรรถนะและราคาที่หลายคนกำลังจับตามอง ถ้าเรามองจากภายนอก John Deere SUV 350 จะให้ความรู้สึกบึกบึนแข็งแรงและดูมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่มาพร้อมโลโก้ John Deere ดีไซน์ใหม่เสริมด้วยไฟหน้า LED ทรงเหลี่ยมที่ดูดุดันแต่ยังคงความทันสมัยเส้นสายของตัวถังออกแบบมาให้ดูทรงพลัง ซุ้มล้อขนาดใหญ่รองรับล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วเพิ่มความสปอร์ตและความมั่นคงในทุกเส้นทาง ตัวรถมีระยะยกสูงจากพื้นค่อนข้างมากทำให้เหมาะกับการขับขี่บนถนนขรุขระหรือเส้นทางธรรมชาติ กันชนหน้าและหลังออกแบบให้ทนทาน พร้อมแผ่นกันกระแทกด้านล่างที่ช่วยปกป้องตัวรถในเวลาลุยหนัก หลังคามีราวแร็กสำหรับบรรทุกสัมภาระ เพิ่มความอเนกประสงค์สำหรับสายเดินทางหรือสายแคมปิ้ง เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความกว้างขวางและการจัดวางที่เน้นการใช้งานจริง วัสดุภายในเลือกใช้วัสดุคุณภาพสูง ผสมผสานระหว่างหนังแท้และวัสดุแบบทนทานพิเศษที่เหมาะกับการใช้งานหนัก เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับสรีระได้ดีทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร เบาะคู่หน้ามาพร้อมระบบปรับไฟฟ้า ระบบทำความร้อนและระบายอากาศช่วยเพิ่มความสบายในทุกสภาพอากาศ แถวที่ 2 และ 3 มีพื้นที่วางขาเหลือเฟือ เหมาะสำหรับครอบครัวหรือการเดินทางระยะไกล แผงคอนโซลหน้าดูทันสมัยด้วยหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับระบบสัมผัสเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างลื่นไหลระบบนำทางอัจฉริยะถูกปรับแต่งมาให้รองรับทั้งการขับในเมืองและเส้นทางออฟโรด หน้าจอมาตรวัดเป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบ สามารถปรับการแสดงผลตามโหมดการขับขี่ได้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง จับถนัดมือพร้อมปุ่มควบคุมระบบต่างๆ อย่างครบครันระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงให้ประสบการณ์การฟังเพลงที่ชัดเจนและทรงพลัง ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายมีขนาดใหญ่ และสามารถพับเบาะแถวหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้อย่างยืดหยุ่น ในด้านสมรรถนะ John Deere SUV 350 มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบขนาดใหญ่ที่เน้นแรงบิดเป็นหลัก ให้พละกำลังที่เพียงพอทั้งการลากจูงและการขับขี่บนทางชัน เครื่องยนต์ทำงานร่วมกับระบบเกียร์อัตโนมัติรุ่นใหม่ที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและรวดเร็ว ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะสามารถปรับการกระจายแรงบิดตามสภาพถนนแบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบทางลูกรังหรือเส้นทางโคลนก็สามารถผ่านไปได้อย่างมั่นใจช่วงล่างถูกปรับจูนมาให้รองรับแรงกระแทกได้ดี แต่ยังคงความนุ่มนวลในการขับขี่บนถนนปกติ โหมดการขับขี่มีให้เลือกหลากหลาย ทั้งโหมดปกติโหมดสปอร์ตโหมดออฟโรดและโหมดประหยัดพลังงานช่วยให้ผู้ขับสามารถเลือกการทำงานของรถให้เหมาะกับสถานการณ์ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ก็จัดมาให้แบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถและกล้องรอบคัน 360 องศาเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในทุกการเดินทาง ในเรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมัน แม้จะเป็นรถ SUV ขนาดใหญ่แต่ John Deere SUV 350 ก็ทำได้ค่อนข้างน่าประทับใจด้วยการใช้เทคโนโลยีเครื่องยนต์สมัยใหม่และระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะทำให้สามารถขับขี่ในชีวิตประจำวันได้อย่างไม่สิ้นเปลืองจนเกินไป อีกทั้งยังมีระบบช่วยลดการปล่อยไอเสีย เพื่อตอบโจทย์มาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อมในอนาคต มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนอยากรู้สำหรับ John Deere SUV 350 รุ่นปี 2026 คาดว่าจะเปิดตัวด้วยราคาที่แข่งขันได้ในตลาด SUV ระดับพรีเมียม โดยจะมีให้เลือกหลายรุ่นย่อยแตกต่างกันที่อุปกรณ์และระบบขับเคลื่อน ราคาประมาณการจะอยู่ในช่วงที่เหมาะสมกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งด้านความแข็งแกร่งเทคโนโลยีและความอเนกประสงค์ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่มองหารถคันเดียวที่ใช้งานได้ครบทุกด้าน โดยรวมแล้ว John Deere SUV 350 รุ่นปี 2026 เป็นรถที่สะท้อนภาพลักษณ์ใหม่ของแบรนด์ได้อย่างชัดเจน ทั้งความทนทานแบบสายลุยความหรูหราในห้องโดยสาร และสมรรถนะที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง เหมาะสำหรับทั้งครอบครัวนักเดินทางและคนที่ต้องการรถ SUV ที่แตกต่างจากตลาดทั่วไป หากคุณกำลังมองหารถที่ใช้งานได้หลากหลาย และไม่เหมือนใคร รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม แล้วคุณคิดอย่างไรกับ John Deere SUV 350 อย่าลืมแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่าง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ